สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งครับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดเหรียญเสมาหัวโตเนื้อทองแดงแจกปีใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2559 ของวัดห้วยมงคล นำมาให้ดูโดยชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความคมชัดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ สำหรับพระองค์นี้ก็มีการเลี่ยมพลาสติกไว้เพื่อรักษาสภาพขององค์พระนะครับ ถ้าเกิดว่ามีภาพสะท้อนมีเงาสะท้อนจากกรอบพลาสติกเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมหน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นตาทั้งสองข้างเป็นเม็ดกลมนะครับ จมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นความคมชัดของริมฝีปากบนแล้วก็มิติความหนาของริมฝีปากล่างนะครับ ลักษณะมิติความหนาของปลายคาง ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ สังเกตที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างครับก็จะมองเห็นลักษณะของไหล่ขวาโค้งมนแล้วก็มิติความหนาของต้นแขนขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังฆาฏิครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องเหนือฝ่ามือก็จะมองเห็นความคมชัดของสังฆาฏินะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกซ้ายแล้วก็ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายนะครับ ฝ่ามือขวาประสานฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นความคมชัดของร่องนิ้วโป้งนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายหงายขึ้นก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าซ้ายแล้วก็ลักษณะของนิ้วเท้าที่ฝ่าเท้าซ้ายนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าขวาแล้วก็ลักษณะนิ้วเท้าที่ฝ่าเท้าขวานะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายหนานุ่นมนแล้วก็ลักษณะของเข่าขวาหนานุ่นมนนะครับ สังเกตลักษณะมิติความหนาของฐานขององค์พระนะครับ ลักษณะมิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับสำหรับฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ที่บริเวณด้านข้างขององค์พระนะครับ สังเกตที่บริเวณด้านข้างขวาก็จะมีตัวอักษรระบุหลวงพ่อทวดนะครับ แล้วก็ที่บริเวณด้านข้างซ้ายขององค์พระก็จะมีตัวอักษรระบุเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ สังเกตความคมชัดลักษณะของลายใบเสมานะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะเพิ่มรายละเอียดในการมองเห็นมิติความหนาแล้วก็มิติความลึกของพิมพ์พระนะครับ ที่บริเวณด้านบนขององค์พระก็จะมีอักขระตัวยันต์นะครับ สังเกตความคมชัดมิติความหนาของอักขระตัวยันต์ที่ด้านบนของพิมพ์พระนะครับ สังเกตความสว่างที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้มองเห็นลักษณะมิติความลึกของพิมพ์พระแล้วก็ลักษณะพื้นผิวของเหรียญนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ แต่ละคนท่านก็มี จุดสังเกตนะครับ มีจุดที่ให้ความสนใจแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดที่ด้านหน้าของ พิมพ์พระนะครับ สำหรับเนื้อโลหะพิมพ์พระมีความคมชัดชัดเจนมากนะครับ ที่ด้านหลังของ พิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนของท่านพระอาจารย์ไพโรจน์นะครับ สังเกตที่ด้านบนก็จะมีตัวยันนะครับ ที่ด้านข้างทั้งสองข้างนะครับสังเกตก็จะมีโค้ดตัวย่อหบคในวงกลม แล้วก็โค้ดยันตัวอุทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ใต้รูปก็จะมีลายเซ็นของท่านพระอาจารย์ไพโรจน์นะครับ สังเกตที่ใต้ลายเซ็นก็จะมีโค้ดเลขไทย 59 นะครับ สังเกตความคมชัดของโค้ดเลขไทย 59 ที่ตอกลงไปที่พื้นเหรียญนะครับ ลักษณะความคมชัดของโค้ดตัวย่อหมคนะครับ แล้วก็ลักษณะความคมชัดของโค้ดยันตัวอุทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ความคมชัดความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะเพิ่มรายละเอียดในการมองเห็นนะครับ มิติความลึกของ พิมพ์พระนะครับ แล้วก็ลักษณะของ พื้นผิวเหรียญด้านหลังนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ มีภาพสะท้อนมีเงาสะท้อนจากกรอบพลาสติกเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะพยายามนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับไปดูไปชม รายละเอียดของ พิมพ์พระได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาเล็กน้อยครับมาดูมาชม พระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระอีกรุ่นหนึ่งของวัดห้วยมงคลนะครับ เหรียญเสมาหัวโต เป็นพระที่ แจกในวาระขึ้นปีใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2559 นะครับ ในวันนี้ก็นำเอา พิมพ์ตัวอุนะครับ นำมาให้ได้ดูชมนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ